ทั้งอันเจ้ามือเขาไปและล่ะให้เขาเอาว่าให้เขามีสองเอามาสองมีสี่เอามาสี่ว่าซั่นดอก
หกหนึ่งนี่
หกหนึ่งน่ะ
อืม
หลังจากนั้นไปก็มิดไปซื่อๆนี่ติบ่เห็นเลยเงียบไปซื่อๆอ่ะ
มามาอีกเลยบอกพ่อ
บ่แต่ว่าใส่เสื้อชุดน่ะผ้าว่า คือเจ้าว่านั่นตอนนี้นั่น
ผมจะเป็นผ้าสบายผ้าสผ้าสบายสีเขียว
เออเป็นผ้าว่าเพิ่นน่ะ
อ
เออ อันืออกจากกล้วยตานีนั่น
ม ครับ
ช่วงนั้นน่ะโลดแต่ว่าตัวนี้สีขาว
อืม อื
เพิ่นย่างออกมาเลย
ม
บ่เดี๋ยวหอออกมาติ
เหาะออกมา
เออ
แสงบุบวาบบุบวาบประสัน
ออกจากเงากล้วยนั่นน่ะ มาให้โศกบ่วะ
อ๋อ
หกหนึ่งเด้อน่ะก็ลุกขึ้นมาก็มาอันเขียนไว้อย่าหลงอะ
ครับ
แนวคนเคยๆหลงน่ะ ก็เลยเขียนไว้
ครับหกหนึ่งหางเดียว
หกหนึ่งตัวเดียว แต่ว่าให้กันหกสองอยู่หรอก
ให้กันน้ำอยู่พ่อ
กันเทื่อ